ประเด็นกันนะครับในทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แปดทีม ลิเวอร์พูลเป็นทีมหนึ่งที่ต้องเข้าไปชิงกับเรอัลมาดริดนะครับผลเป็นยังไงและเส้นทางสู่การเป็น สี่ทีมสุดท้ายนะครับจะเป็นอย่างไร ขอโค้ชเตี้ยนะครับในการวิเคราะห์กันวันนี้นะครับว่าเส้นลิเวอร์พูลไปได้แค่ไหนและการสู้กับเรอัลมาดริดเป็นยังไงนะครับ
ครับ ตอนนี้นะครับอ่าสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับของกุนซืออ่าเจอร์เก้นคล็อปตอนนี้นะครับได้การเขาเรียกว่าการจับฉลากมาแล้ว
อืม
ลิเวอร์พูลนะครับเจอกับสโมสร เขาเรียกว่าเป็นมหาอำนาจของวงการลูกหนังนะครับก็คือสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ
ครับ
ลิเวอร์พูลนะครับต้องไปเยือนทีมเรอัลมาดริดก่อน
อืมฮึ
ซึ่งถือว่าเป็นการรีแมตช์นัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อสองปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้นะครับเราจะมาคุยเส้นทางผมคิดว่าลิเวอร์พูลตัวเนี้ยด้วยขุมกำลังอะไรต่างๆแล้วก็ของ จากทางเจอร์เก้นคล็อป
อืมฮึ
ผมคิดว่าลิเวอร์พูลอ่ะไม่น่าจะจะรอดกับสโมสรเรอัลมาดริด
ไม่น่ารอดเนาะ
ครับผมแต่แมตช์แรกไปถ้าลิเวอร์พูลทำเซอร์ไพรส์ เกิดไปทำเซอร์ไพรส์ ลิเวอร์พูล ไปเสมอมาดริดได้และกลับมาในบ้านตัวเองอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีพอสมควร
ครับ
แต่ด้วยเรื่องขุมกำลังอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้ถือว่าเหนื่อย
ครับ
เหนื่อยพอสมควรในการเจอกับสโมสรเรอัลมาดริด
ครับ
เนาะครับผม แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็เป็นทีมที่ว่าคู่นี้ เป็นเส้นทางที่ว่าถ้าใครชนะ จะไปเจอคู่ชนะระหว่างเชลซีกับปอร์โต้
อืม
อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอาจจะเป็นนัดชิงของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ครับ
อีกก็เป็นไปได้ครับผม อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการแข่งขันกีฬาฟุตบอลในครั้งนี้
อือฮึ
แล้วก็ เรา อ่าครับตอนนี้นะครับอ่าสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ที่เราคุยกันคือมาจับฉลากเจอกับทีมสโมสรเรอัลมาดริด เราถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เขาเรียกว่ารีแมตช์คู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อสองปีที่แล้ว แต่ผมคิดว่านะครับอ่าถ้าเราพูดถึงเนี่ยมันน่าจะเป็นประเด็นของอ่าที่ว่าตอนนี้ขุมกำลังของเรอัลมาดริดอ่ะก็เริ่มกลับมา top form แล้ว
อืม
แล้วก็ตอนนี้ลิเวอร์พูลอ่ะก็ทำผลงานไม่ค่อยดีในพรีเมียร์ลีก แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ที่ลิเวอร์พูลโคจรมาเจอกับมาดริดอ่ะจะเป็นยังไงถือว่าเป็นคู่ที่มันพอพอสมควรนะครับ
อืม เพราะว่าทางมาดริดก็ไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่าเอาง่ายคือเป็นการวัดกึ่นระหว่างซีดานกับเจอร์เก้นคล็อป
อืม
อาจจะต้องมาโคจรเจอกันอีกที
อือฮึ
ด้วยขุมกำลังของมาดริดนะครับก็มีมีพวกอ่าโทนี่โคส อ่าลูก้าโมริชคาริมเบนเซม่า
อือฮึ
จูเนียร์เวเนซิอุส แล้วก็พวก
อือฮึ
ลามอสอะไรพวกเนี้ยเป็นเป็นเจ้าเจ้าประ เป็นเจ้าประจำอยู่แล้ว
โอเคครับสุดท้ายนี้นะครับผมฝากเรื่องของ คู่ระหว่าง อ่าลิเวอร์พูล Road to the Champion เอาไว้นะครับ ว่าลิเวอร์พูลจะไปไกลได้ขนาดไหนนะครับ แล้วจะสู้เรอัลมาดริดหรือไม่นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมที่จะเป็นกำลังใจให้กับเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์ ก็เส้นทางของลิเวอร์พูลจะไปไกลได้ขนาดไหน Road to the Champion จะไปได้ขนาดไหนก็ต้องผ่านเรอัลมาดริดก่อนนะครับ จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ต้องว่ากันนะครับว่า อ่าลิเวอร์พูลจะประคองทีมไปได้นานขนาดไหนโดย กุนซืออย่างเจอร์เกนคล็อปนะครับสำหรับวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้น นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และก็กดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลได้ทุกอาทิตย์นะครับ และสำหรับวันนี้เรามี สาม ช่องทาง Blockdit Facebook และ YouTube นะครับ ลิงก์ผมจะโพสต์ไว้ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ